สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเอ่อ เจ ที ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Half Sword นะครับ เป็นเกมใน Steam ครับ เป็นเอ่อเกมแนว ต่อสู้ครับ เราขอบอกเกมนี้มีความรุนแรงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบเลือดก็ปิดคลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาลองเล่นกันนะครับ ว้าวอะไรสู้สู้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยสู้อย่างเงี้ย เฮ้ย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  อืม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 เออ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 ปีเออเออเออเตะ ของ
Stein die Hand, good sire, let us not.
เอาละเฟิร์สเฟิร์สเฟสอะไรอะไร มาเลยสู้ข้างล่างมา มา ฝ่ามือออนไลน์ ฝ่ามือออนไลน์เอามามวยมวยไทยมวยไทยเออเออเออ เตะ
By God's bones!
อืม เอ้ย slow motion เล่น slow motion เออ เออหุ้ย เฮ้ยเฮ้ยสามสองหนึ่ง อืม มามามา เออเออ เอ้ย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 มึงเล่นอย่างเงี้ยมึงเล่นอย่างเงี้ยมึงเล่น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 ตบเลย
Hedgeborn!
ตบตบตบ อืม เออเรียบร้อยเรียบร้อยอีกรอบนึงอืม ก็ อืม อืม ตีตีคนละเกมละอุ้ย เลือดออก อืม ไม่แตกเลย
Thy bravery is proved.
โอ้เลือดออก
No need for more proof.
Grant me leave to live.
อ๋อ เกมมันในหมดเลยเนี่ย หมดเลยน่ะอ่าเฮ้ยเฮ้ยมึงอยากมีเรื่องเหรออยากมีเรื่อง โอ้ย
Los!
มีเรื่อง โอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย ของได้
Gotchhooks.
เกมเริ่มแหลกแล้ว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  เอฟ พี เอส ตกเลย แค่มีเลือดแค่นี้เตรียมมี เอฟ พี เอส ตกแล้วเหรอ มาต้องทนเล่นต่อไปต้อง โอ้ย ของใครเนี่ย อืม ตบกระบาล
Sounds.
อ๋อ มา เตรียมตัวส่งบานแตกเลยเลยไอ้โล้นเออ โคดาแตกไม่เจอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกมา โอ้ยเรียบร้อย เกือบแล้ว โป้งกระบาลแตก เรียบร้อย
Hand be heavy upon me. For the love of God,
กระบาลแตก เอา
do me no harm.
ไม่ยอมไม่ยอมอืม อืม
I pray,
ล้ม
let me go hence unharmed.
เอามวยไทยมวยไทยหยุดตีกันหยุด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 ตีกันหยุดตีกันเอาต่อยมาเอามาเอามาแฮะแฮะ ไอ้โล้นหนึ่งไอ้โล้นสองใครจะชนะครับ ไอ้โล้นหนึ่งโล้นสองเอาใจมาไอ้โล้นสองไอ้โล้นสองหวดไอ้โล้นหนึ่งกำลังตั้งหลัก โล้นสองยังครับโล้นสองไงเอาเรียบร้อยโล้นหนึ่งโล้นสองการแล้ว ไอ้โล้นไอ้โล้น ไอ้โล้นสองมุมเอายังไงโล้นสู้กันแล้วไอ้โล้นเอาไอ้โล้นไอ้โล้น ไอ้โล้นโดนต่อยแล้ว ไอ้โล้นต่อยเรียบร้อยเรียบร้อยยังไงยังไงไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้นหนึ่งไอ้ไอ้โล้นหน้าแตกไอ้โล้นไอ้โล้นเลือดออกแล้ว ไอ้โล้นเลือดออกเอาเรียบร้อยไอ้โล้นไอ้โล้นไอ้โล้นจมูกไอ้โล้นสองจมูกหนึ่งร้อยไอ้โล้นหนึ่งชนะนี่ต้องเป็นลายต่อไป อืม
Mercy, good sire, I got.
ชนะ
Grant
ก็ครั้งสุดท้าย
I am asking mercy.
Hold in peace, for violence are nath bad wow.
ไปต้องสู้แชมเปี้ยนเฮ้ยเอาอะโคตรโหด โอ้ยตัวอะไรเนี่ย ยักษ์เหรอเนี่ย สู้กับยักษ์โคตรโหด ว้าย เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ อะไรวะ อ่ะอ่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น อือตาย ไอ้หมวดนี้ไม่เคยเล่น หมวดนี้ไม่เคยเล่นมามามาเฮ้ยเรามี limit อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาฝีมือเก่ง เราฝึกฝนมาอย่างดี เอาเรียบร้อย เอาเก่งยังไง <laughs> เอาฮะเอาให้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  เอาแล้วเออเรียบร้อย แขนเจ็บแขน โอเคมาลองเล่นหมดนี้มา มาครับผมต้องสู้กันผมสู้ด้วยเก้าอี้ไม่แพ้ โยนให้ให้เออให้ ให้ ให้เก้าอี้ไปดื้อๆเลย อ่า อ่าถุงมือเหรอ ถุงมือเหรอเฮ้ยอยู่ตีกัน มา เป็นคนดี หยุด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  เออ เออเอา เอายังไงยังไง
Good sire.
เอาผิดอะไรผิดอะไร อืม อื ม
No harm, but let me live.
เอาให้
No!
I pray, let me go hence unharmed.
มาขอค้อน มันหยิบมีบขา ต้องการหยิบค้อน
I cry thee mercy. Take I God my plea,
หยิบไม่ได้หยิบนี่แกให้หยิบไป
and thy goodness
ล้น
grant me leave to live.
มา เอามาอะไรโอ้ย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 ตีมั่วตี มั่ว
I spare leave, be not the cause of my wrath.
เออมันจะลุกมันจะลุกมันจะลุก
Show me kindness.
มันจะลุก เออตีตรงขา
Oh, I cry thee mercy.
เออเออเออมึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ ไม่แคร์ เอ อ
I spare me leave. For the love of God,
เอาแล้ว จะลุก
do me no harm, but let me live.
ไม่แคร์ เอ้ยเตะเองเดียวเตะเองเดียวเอาชนะ เอา yes
And thy God,
Let us sheathen our swords in honor.
grant I pray, let me go hence unharmed.
โอ้โหเพื่อนมามามา สู้กับใครเนี่ยสู้กับยักษ์ใช่ไหมเนี่ย อย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้โหโอ้โหมึงเล่นทีเผลอเลยนะมา หมวกกันน็อก
Coward!
หมวกกันน็อก
Mangakur!
เฮ้ยอะไร
Hedgeborn!
มึงพูดเลย อะไรอะไรไอเบแบ ไอเบแบอะไร ไอเบ
Leuster!
เดสเตเลย ภาษาภาษาอะไรเนี่ย ไม่รู้แหละอุ้ย ตรงจังหวะ เออเออเกือบแล้ว อุ้ย เจ็บเจ็บ หนังอักเสบ เฮ้ยฉลาดจังวะเฮ้ยไม่ กำลังจะตาย อืม นอกจากฝีมือก็ดี มา ผมใช้ฉลาดเรียบร้อย มา เฮ้ย วาย เรียบร้อย โอ้เจ็บ เจ็บยังสู้ต่อ สู้ต่อไปเฮ้ยเอาเรียบร้อย โอกาสเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉลาดพี่มันเก่งไง พี่มันเก่งเนี่ยโอเคกู
Ragamuffin!
ยอมแล้วยอมแล้ว
I cry thee mercy. Have mercy on me.
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
I spare me lief.
โอ้ยมันเล่นใหม่ตั้งแต่แรกมา โอ้สู้ไม่ได้สู้มันไม่ได้มา สู้แบบผู้ชายหน่อยเงาหยิบอะไรมาเนี่ย หยิบอะไรมาเนี่ย อ้อยเรียบร้อย ฟันแล้วก็ ฟันฟันฟัน ฟันเอายังไงครับ อืม เอานอน เข้าใจแล้วเอาเอาเอาใครใครใคร ยอม ไหมลูกผู้ชายนะไอ้หนูเรียบร้อย เอายังไงเอาเรียบร้อย เรียบร้อย
For the love of God, do me no harm, but let me live.
ตายไหมเนี่ย ล้ม อ่ะ
I pray.
โอ้ย
Mercy.
เรียบร้อย
I am at thy mercy. I got my plea. Thy godness, grant me leave to live.
Blast!
Mercy, good sire, forbearance.
อืม ซ้ำ
I pray.
เอากลัวแล้ว อื ม
Have mercy on me.
Turn me from this path.
I spare thee.
Any
มาครั้งสุดท้ายแล้วจะสู้สู้มา ลูกผู้ชายหน่อย มึงจักมาลูกผู้ชายไหม เฮ้ยอืมไม่โดน เอายังไงเอาไง เอ้ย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 กูล้มเสียหลักเสียหลักโอ้ยโอ้ยไอ้หนุ่ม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 ไอ้ล้นไอ้ล้น ไอ้ล้น เออ ตาย ไปข้างล่างอะอะไรสักอย่าง What the fuck อะไรวะ เอาอะ อุ้ย โอ้โหเกมกูแหลกอ้ายแหลกโอเคโอ้ย โอ้กลับมาละโอเคตามละโอเคสบายแล้วโอ้ยสบายตา เดี๋ยว พี่ยังเห็นมีอยู่เลยโหมดอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ย รองเท้าอะ โอ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย ใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ย เชียวชาญฉลาด โอ้ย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 ยังไม่รู้เลย มึงอะไรมึงถืออาวุธอะไรเนี่ย ร้อยยังไง เออ เออเรียบร้อย เอามามามา สู้ตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาแล้วก็ลองเล่นก่อนมามามาลองเอาเว้ย โอ้จะล้มจะล้มเฮ้ยมีอะไรอ่ะ อุ้ย เฮ้ยกางเกง แต่ขวานมันติดอะไรเนี่ย โอเคได้เฮ้ย เอาอ่ะขวาขวานอ่ะ เฮ้ยเอาอ่ะ เอาเรื่อง นั่นใครอ่ะคนเดิมไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเอา อะไรอ่ะ โอ้ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เอ้ย มันยากไหม ลากมาไหม มึงยังไม่ตายก็ สั่งเสียก่อนตาย สั่งเสียก่อนตายเรียบร้อยขาดคือโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพลังพลังมางาน อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  ยังไม่ทันทำอะไรเออเรียบร้อย
Knause!
เอาเรียบร้อยเอาเอาเอา ซ้ำอีกรอบ อืมอุ้ยขาดครึ่งเลยอุ้ย อ๋อคลิปติดเหลืองเนี่ย มันได้ขวานเอาของดีเลย อืมนี่เสียงแล้วมันต้องการเอ้ยคนเดิมหรือคนเดิม อืม อืมทำอะไรลงไปอือ เออ แต่มันกระดูกเลย มาดูกันแล้วได้ไป อ่ากางเกงสีดำ ได้ของขวานขวานมือใหม่เออมาเลยขวานมือใหม่ โยนทิ้งไปเลย ไปเอาไอ้นี่จะเอาขวานเปลี่ยนกางเกงใหม่เนาะชอบสีดำ
Darn!
เออ เรียบร้อย เอาตายเอาเรียบร้อยตายโง่ แก้ววะแก้วไว้อุ้ย เฮ้ยใครใคร คนเดิมอีกแก้วเหรอมึงตายไปแล้วนะ มึงคนเดิมอีกแก้วนะ ฮ่า ไม่โคยไม่แคว ไม่โคย เอาเนี่ยเจอใครมั่ง เฮ้ยเอ้าตัวเดิมอีกแก้วเหรอ เอามามามาสู้มามามีขวานแล้วอาวุธพร้อม
By me!
ไว้ไม่โดนไว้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  เรียบร้อยเรียบร้อย เอายักษ์ตายยักษ์แพ้ เฮ้ยมึงฉลาดมึงก็โคตรฉลาดเนาะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยขาขาด ขาขาด มึงลากมาเลย มาของของตัวเอง ขโมยของตัวเอง ใครอะใครเนี่ย เฮ้ยไม่คิดว่า คนโซเวียต คนเบียวไอเบียว
Gosh!
เฮ้ย เออ
Why?
ฉลาด เรียบร้อย เตะเตะเตะ ไปกันต่อ อ๋อใครเฮ้ยเฮ้ยมีฉลาดด้วยนะมันเก่งด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยไว้ อืม มามามา เอาเฮ้ย เอาตายง่ายมาก โอเค วันนี้มันจะโอ้ยโอ้โหมันเกินการถึงวะ ดูเกินการมากเอ้ยกด R เพื่อเลือกของได้เฮ้ยของดี ยังไงนะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปลี่ยนอาวุธได้ มามามาโอ้ลองใช้อาวุธนี้หน่อย รอคาน <laughs> ลองมามามาลองหน่อย เฮ้ย ไม่ใช้ขวานเหมือนเดิมดีกว่า ไม่ใช้เหมือนเดิมดีกว่าใช้ท่าดี มาแทงกันมั้ง หมวกไปไกลๆนั่ง เฮ้ยแก้วเวะ ไม่รู้มันคืออาวุธอะไร ชาวบ้านเหรอชาวบ้านเหรอ ไปไม่โดน เอาเรียบร้อย อืม เอา เรียบร้อยกระดูกกันกระดูก ได้ขวานโอ้โหได้รอยใหม่แล้วรอยเลือด เป็นแนวโคตรโหดขวานอะไรอ่ะ เฮ้ยชาวบ้านถืออะไรน่ะมึงใครอ่ะ แล้วมันมีนี่ด้วย หมด แล้วมันจะพร้อมแทงหรือ มีคิดว่าเก่งไงฮะใครเก่ง ใครเก่งครับ มึงดักรอเลยนะ เออ เออ ได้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 ตัวหนึ่งได้ได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยมึงเล่นอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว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 เจ็บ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 ตรงขาเนี่ย เออ มามามา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาส มาถอยโอ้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 ย โอ้ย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  มา เกมเหนื่อยง่ายมาก เออ มึงยังไม่ตายเหรอ โอ้ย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 ขาขาขา เหนื่อยง่ายมากเหนื่อยง่าย โอ้ยจะตายจะตายอะไรเออเออเอออย่างนั้นแหละเออตัวนี้เออมันโหดมันโหด ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาส ก็ นั่นแหละนั่นแหละเออไม่โดน เออยังไม่พร้อมหลอกตีหลอกตี เออ โหมันมีแท่งยาวๆเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต้องมีตรงมืออะ โอ้ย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  เฮ้ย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  โอ้ขวาน ทำ ไม่เวลาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย มือ กูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว บล็อกได้โหดมาก โอ้ยเอ้ยตายโอเคมันเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ โอ้ยตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับงั้นก็สวัสดีครับ
Taking me higher, I'll follow you down if you go down. Now you say you wanna get away, you wanna take me all the way. Might get burned if you get closer to the sun. I want ya. We can burn together, fading into one another. Oh, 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 oh. Oh, don't you know? You're